ในปี สองพันสิบแปด หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีแฟนและชอบผู้ชายคนหนึ่งเป็นอย่างมาก ผู้ชายคนนี้ทำให้เธอรู้สึกชอบและไม่อยากให้เขาไปจากชีวิตของเธอ เธอจึงคิดวิธีที่จะทำอย่างไรให้ผู้ชายคนนี้ยังอยู่กับเธอโดยที่ไม่ไปสนใจหญิงอื่น สิ่งที่เธอคิดก็คือเธออยากมีสิ่งของไว้พกติดตัวเพื่อที่จะทำให้เสริมเสน่ห์ของเธอ ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนชอบ สิ่งเหล่านี้เธอจึงคิดหาวิธีที่จะทำให้ผู้ชายคนนั้นที่เธอรักยังคงอยู่กับเธอไปตลอด เธอจึงตัดสินใจหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ต และได้พบกับเพจเพจหนึ่งที่ขายสินค้าสรรพคุณว่าเป็นทางสายขาว เป็นของดีที่ไม่ใช่ของดำ เป็นของขาว เป็นของที่มีพุทธคุณ ไม่ทำให้คนที่ใช้เสื่อมเสีย ซึ่งของที่เธอสนใจนั้นเป็นลูกอมเม็ดหนึ่ง เป็นลูกอมอันหนึ่ง ที่เธอเห็นแล้วรู้สึกถูกใจ เพียงแค่อมไว้ในปากและบริกรรมคาถา คาถาที่ว่าก็เป็นคาถาแบบพุทธคุณ ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายอะไร เธอจึงตัดสินใจที่จะซื้อสิ่งนี้มาให้ตัวเอง เธอสั่งจากอินเทอร์เน็ตของชิ้นนี้ก็ส่งมาถึงเธอในอีกสองวันถัดมา เมื่อเธอได้รับของแล้ว เธอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ตั้งใจเปิดดูอย่างใจจดใจจ่อ เปิดดูอย่างไม่รีรอ สิ่งที่เธอเห็นนั้น เป็นเม็ดกลมๆ คล้ายๆลูกแก้ว เล็กกว่าลูกแก้วนิดหนึ่ง เล็กกว่าลูกแก้วนิดหนึ่ง แต่ว่ามีลักษณะเหมือนห่อหุ้มด้วยทองคำเปลว เหมือนสิ่งนี้คล้ายๆก้อนดินแล้วห่อด้วยทองคำเปลวเลย เธอรู้สึกแบบนั้น เธอไม่ได้คิดจะแกะออกมาใช้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอรู้สึกว่ามันไม่น่าอมเลย เพราะถ้าอมไปในปากสิ่งเหล่านี้สะอาดหรือไม่ จะทำให้เธอท้องเสียหรือเปล่า และลูกอมเม็ดเล็กเกิน เธออาจจะติดคอหรือกลืนลงไปได้ เธอจึงตัดสินใจว่าไม่อมดีกว่า เก็บไว้ในลิ้นชักของห้องเธอ เธอก็เห็นแล้วว่ามีคาถาแนบมาให้เป็นคาถาทางสายขาวทางพุทธคุณ ไม่มีสิ่งเลวร้ายอะไร เธอก็มั่นใจแต่เธอก็ไม่เคยคิดจะใช้สิ่งเหล่านี้กับตัวเอง เธอเก็บไว้ในลิ้นชัก แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดกับเธอ ไม่คาดฝันกับเธอ หลังจากที่เธอเก็บสิ่งนี้ไว้ในห้องของเธอ เธอได้พบกับเรื่องประหลาด เธอนอนตอนกลางวันในห้องของเธอ เธอรู้สึกราวกับว่ามีใครมานอนเบียดเธอ ความรู้สึกคือเป็นร่างใหญ่ๆ ใหญ่ เหมือนจะตัวสูงและร่างใหญ่กว่าเธอ นอนเบียดเธอ เธอรู้สึกอึดอัด ดิ้นไม่ได้ ความรู้สึกเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น แต่สิ่งที่เธอรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เธอได้ยินเสียงเด็กร้อง เหมือนเด็กทารกร้องอยู่ในห้องของเธอ ในความฝันแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วเธอก็เลยสะดุ้งออกมา ว่าทำไมรู้สึกราวกับว่ามีคนนอนเบียดเธออยู่ในห้อง แล้วเสียงเด็กทารกก็เหมือนร้องอยู่ในห้องของเธอ เธอก็เริ่มรู้สึกแบบ ทำไมกลางวันนี้ นอนไม่ปกติสุขเหมือนทุกๆวัน เธอก็ไม่ได้คิดมากอะไร เพียงแค่ฝืนหลับตาต่อไป เพราะเธอต้องนอนพักในเวลากลางวันและทำงานในเวลากลางคืน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับเธออีก ในขณะที่เธอนอนอยู่กลางวันนี้ เธอรู้สึกราวกับว่า เหมือนมีใครอยู่ในห้องของเธอ ตลอดเวลา เธอนอนไม่ได้รู้สึกอิ่ม รู้สึกสะดุ้งทุกครั้งที่นอนหลับไปห้านาทีสิบนาทีก็สะดุ้งตื่นแล้ว นี่ก็เลยทำให้เธอรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมช่วงนี้นอนไม่ได้ ทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรรบกวนอยู่ตลอดเวลา แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่เธอหลับในช่วงกลางคืน เธอกลับมานอนที่ห้องในช่วงกลางคืน เธอนอนหลับไม่ได้เลย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ คือ เธอนอนเปิดไฟ ไว้ เพราะว่าเธอกลัวมาก เนื่องจากว่า ช่วงนี้เธอรู้สึกว่านอนปิดไฟไม่ได้ รู้สึกกลัว เลยเปิดไฟให้สว่าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอก็คือ เธอฝันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น ว่ามีคนเป็นชายอายุเยอะราวๆ หกสิบเจ็ดสิบ ปี หน้าเหี่ยวๆ แก่ๆมาก ผมสั้นบ๊อบ เหมือนผมสั้นของเด็กนักเรียนผู้หญิง แต่เป็นหน้าชายชรา ที่ไว้ผมสั้นตัดผมบ๊อบ ไว้หน้าม้า เหมือนผมบ๊อบของเด็ก แต่ว่า ไม่ใส่เสื้อ ตัวผอมแห้ง เห็นหนังหุ้มกระดูก เธอเห็นชายทั้งสามคนนี้ หน้าตาเหมือนกันมาก ทั้งสามคน แล้วก็นั่งเกยอยู่ที่เตียงของเธอ ทั้งสามคน ทั้งปลายเท้าและข้างๆเตียง ทั้งหมด เหมือนพวกเขานั่งอยู่กับพื้น แล้วเอาคางเกยที่นอนของเธอ อยู่รอบๆเธอ เธอตกใจว่าทำไมฝันอะไรแบบนี้อีกแล้ว เธอจึงข่มตาไม่มอง แต่เธอก็ยังไม่สามารถสะดุ้งตื่นได้ แต่สิ่งที่เธอสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งคือ เธอรู้สึกราวกับว่ามีคนกัดเธอ เหมือนมีฟัน คนหรือมนุษย์ขบมาที่บ่าของเธอไหล่ของเธอและมือของเธอ เธอรู้สึกเจ็บมากราวกับว่าเหมือนคนกำลังกัดแขนเธอเลย เธอก็เลยตกใจตื่น นี่คือสิ่งที่เธอฝันและสัมผัสได้เมื่อเห็นชายชราทั้งสามคน เธอสะดุ้งตื่นด้วยความที่รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ สิ่งเหล่านี้ ผีเหล่านี้มาอยู่ในห้องเธอได้อย่างไร เพราะสิ่งเหล่านี้เธออยู่ห้องนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่เคยเจอเรื่องแปลกประหลาดมาก่อน เช่าห้องอยู่มาเป็นปีแล้ว ไม่เคยเจอเรื่องแปลกประหลาด เพิ่งมาเจอครั้งนี้ครั้งแรก เธอข่มตาหลับต่อ สิ่งที่รู้สึกก็ยังคงเป็นแบบเดิม เหมือนมีใครมากัดเธอ พยายามที่จะกัดเธอ กัดไม่เข้าก็จริง แต่เธอเจ็บมาก เธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บ อันนี้ เธอเลยตัดสินใจคิดดีๆ ว่าเธอได้เอาอะไรแปลกปลอมมาไว้ในห้อง เธอคิดแล้วคิดอีก เธอก็เลยสัมผัสได้ว่ามันมีลูกอมอันนั้นหรือเปล่า ที่เธอบูชามาเช่ามา แล้วเธอไม่ได้ใช้ แต่เธอเก็บไว้ในเก๊ะไว้ในลิ้นชัก เธอไม่ได้ใช้ แต่เธอคิดว่าของเหล่านี้เขาเป็นทางสายขาวไม่ใช่หรือ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่น่าจะมีสิ่งแปลกปลอม หรือมีสิ่งชั่วร้ายอะไรตามมาสักหน่อย เธอก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นมาจากสาเหตุอื่น แต่เธอก็ไม่สามารถนอนหลับได้เลย จนกระทั่งเช้า พอมาช่วงกลางวัน เธอก็นอนหลับอยู่ในห้องอีกครั้งหนึ่ง เธอไม่สามารถนอนหลับได้จริงๆ ยังคงมีสิ่งรบกวนเธออยู่ตลอดเวลา เธอนอนไปด้วยความรู้สึกราวกับว่า มีแมลงตัวใหญ่ๆ ราวกับเป็นแมงมุมยักษ์เดินค่อมเธอ เธอตื่นด้วยความที่รู้สึกว่าทำไมถึงเกิดเรื่องอะไรแปลกๆแบบนี้อีกแล้ว ทำไมเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้วุ่นวาย อยู่ในห้องของเธอขณะที่เธอนอนหลับ เธอรู้สึกว่าทนไม่ได้แล้ว มันต้องเป็นเหตุมาจากลูกอมอันนั้นแน่นอน เธอคิดในใจว่าดีนะที่ยังไม่ได้เอามาอมหรือเอามาใช้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยคิดใช้เพราะรู้สึกตังหงิดในใจว่าทำไมมันดูแปลกๆ ทำไมมันดูไม่น่าอมเลย เธอจึง ตัดสินใจที่จะ โทรไปถามหมอดูของเธอ ว่าสิ่งเนี้ยที่บูชามามันปลอดภัยไหม มันดีไหม แต่ผลที่ได้ตอบกลับมาก็คือหมอดูบอกว่าให้เธอเอาไปทิ้งวัด เอาไปทิ้งที่ต้นไทรที่วัด ที่เขาทิ้งของ ที่แตกหัก เธอจึงตัดสินใจเอาไปทิ้ง ไว้ที่ใต้ต้นไทรในวัดที่มีของทิ้งทิ้งมากมายบริเวณนั้น และเธอก็ ทำบุญ หลังจากนั้นเธอก็กลับมานอนห้องแบบสบายใจว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่จบ มันเหมือนมีอะไรตามเธออยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เธอนอนหลับกลางวัน เธอรู้สึกว่าเธอสะดุ้งตื่นบ่อยมาก นอนไม่ค่อยอยากจะหลับ แล้วเธอก็ได้ฝันแปลกอีกแล้ว เธอฝันว่าเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น นอนอยู่ในห้องของเธอนั่นแหละ บนที่นอนของเธอเลย ในสภาพเดียวกับที่ท่าที่เธอนอนเลย เธอเหมือนหลีตา มองไปที่ฝาผนังห้องนอนของตัวเอง ฝาผนังห้องของเธอ เป็นสีขาวกว้างๆ ไม่มีรูปภาพถ่ายใดๆติดไว้ หรือแปะไว้บนฝาผนังเลยแม้แต่นิดเดียว เธอเหมือนลืมตามานิดๆหน่อยๆ คล้ายๆกึ่งหลับกึ่งตื่น เธอมองไปที่ฝาผนัง แต่ฝาผนังนั้นกลายเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ เหมือนอยู่ในโรงหนัง สิ่งที่เธอเห็นบนฝาผนัง เธอเห็นเป็นน้ำเหมือนใต้ทะเล ใต้ท้องทะเลลึก บริเวณนั้นในน้ำ เธอเห็นสัตว์ประหลาดตัวสีเขียวๆ หน้าตาน่ากลัว มีเขา มีเขี้ยว ร้อง เฮ้อฮ่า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  อยู่ในภาพนั้นที่เธอเห็น เธอก็รู้สึกว่าทำไมถึงมีภาพอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น เธอยังคงดูต่อไปไม่ได้ตื่นขึ้นมา แล้วสิ่งที่เธอเห็นก็คือ เธอเห็นกลุ่มคนมากมายในภาพนั้นกำลังลงเล่นน้ำ เหมือนกำลังเล่นน้ำอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คน แล้วสิ่งที่เธอเห็นก็คือ กลุ่มคนที่เล่นน้ำมีคนใดคนหนึ่งเกิดบาดแผลขึ้นมา แล้วเลือดออก สิ่งที่เธอเห็นก็คือ ปีศาจที่อยู่ใต้น้ำนั้น ทำจมูกฟึดฟัดฟึดฟัด ราวกับว่าสูดกลิ่นหอมมาจากข้างบนเหนือน้ำ สัตว์ประหลาดตัวนั้นที่เป็นหน้ากึ่งคนกึ่งยักษ์ ตัวใหญ่ๆ มีเขี้ยว มีเล็บ มีเขา รู้สึกแบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่า อยากจะออกขึ้นไปหาอะไรกิน มันไม่รีรอ มันพร้อมที่จะไปตามกลิ่นเลือดนั้นด้วยความหิวโหย เธอตกใจสะดุ้งตื่น เฮือกขึ้นมาด้วยความที่รู้สึกกลัวว่าทำไมถึงเห็นภาพอะไรแบบนี้บนฝาผนังห้องนอนของตัวเอง ในสภาพแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วที่เธอตกใจมากกว่านั้นคือ ท่าที่เธอตื่นนอนมาอยู่ในสภาพเดียวกับเมื่อกี้ที่เธอมองฝาผนังข้างห้องนอนเธอเลย ไม่มีผิด ราวกับว่าเธออยู่ท่าไหนท่านั้น เหมือนเธอจ้องมองอยู่ที่ฝาผนังริมห้องอย่างนั้นตลอดเวลาจริงๆ เธอเริ่มรู้สึกว่าสิ่งแปลกปลอมยังคงวนเวียนอยู่ในห้องเธอแน่นอน ปกติอยู่ห้องไม่เคยมีปัญหาอะไรแบบนี้ ไม่เคยฝันร้ายอะไรแบบนี้ ตั้งแต่บูชาเม็ดอมนั้นมา แม้กระทั่งเอาไปทิ้งวัดแล้ว ก็ยังคงตามมาวนเวียนกับเธออยู่ เธอจึงตัดสินใจที่จะเอายันท้าวเวสสุวรรณมาแปะไว้ในห้อง ถึงแปะไว้ในห้องก็ยังไม่มีประโยชน์ช่วยอะไรได้ เพราะเหมือนว่าเธอได้เชิญพวกผีอะไรเหล่านั้นมาอยู่ในห้องของเธอแล้วตั้งแต่แรก ต่อให้แปะยันมันเหล่านั้นก็ไม่หนีไป เธอจึงตัดสินใจเปิด YouTube เปิดเสียงบทสวดท้าวเวสสุวรรณในขณะนอนหลับ ในขณะนอนหลับ เธอก็หลับได้ปกติ พอเสียงบทท้าวเวสสุวรรณจบ เธอก็สะดุ้งตื่น เพราะมันมีอะไรเข้ามาแทรกแซงตลอดเวลา หลังจากที่เสียงบทสวดจบไป เธอรู้สึกได้เลยว่าควรต้องย้ายห้องหนีแล้ว อยู่ห้องนี้ไม่ได้แล้ว เพราะผีเหล่านั้นไม่ได้ตามเม็ดอมนั้นกลับไปด้วย มันยังคงอยู่ในห้องของเธอตลอดเวลา ขณะที่เธอนอน เธอฝันราวกับว่ามีเพชฌฆาต คนโบราณที่แต่งตัวคล้ายๆคนที่ไว้ประหารชีวิตคน ถือดาบง้างขึ้นมา เหมือนจะฟันเธอ เหมือนจะเอาดาบนั้นมาฟันที่ตัวเธอ เธอสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจที่ทำไมฝันแบบนี้อีกแล้ว น่ากลัวแบบสุดชีวิต มันน่ากลัวมากๆกับการฝันเห็นเพชฌฆาตโบราณ ถือดาบ เหมือนจะฟันเธอ เธอรู้สึกว่าทำยังไงดี เธอไปที่วัดอีกรอบหนึ่งเพื่อตามหาเม็ดอมนั้น เธอตั้งใจว่าจะเอาเม็ดอมนั้นมาทำลายก่อน ก่อนที่จะทิ้ง แต่ผลสรุปคือเม็ดอมนั้นมันหายไปแล้ว ที่ทิ้งวัดไว้มันหายไปเลย ตอนนี้เธอก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ เธอตัดสินใจย้ายห้องออกทันที เก็บของเช่าห้องใหม่ทันที โดยไม่รีรอ หลังจากที่เธอย้ายห้องใหม่ เธอก็ไม่เจอสิ่งแปลกปลอมนั้นเข้ามาในความฝันของเธออีกเลย เหมือนกับว่าพวกผีเหล่านั้น มันอยู่ในห้องนั้นไม่ไปไหน มันไม่ได้ตามเธอออกมา เพราะมันจำเธอไม่ได้ มันอยู่แต่ในห้องนั้น